ส่วนทางด้านของดร.โสมยา สวามีนาธาน หัวหน้าคณะวิทยาศาสตร์ขององค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ ก็ได้มีการออกคำเตือนในการแถลงข่าวของ ดับเบิลยู เอช โอ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เรื่องของการนำวัคซีนโควิด สิบเก้า จากผู้ผลิตที่แตกต่างกันมาผสมผสานกัน ตามที่หลายประเทศเริ่มจะมีแนวความคิดดำเนินการ โดยชี้ว่าเป็นกระแสนิยมที่ค่อนข้างเป็นอันตราย เนื่องจากเวลานี้ยังมีข้อมูลการวิจัยในเรื่องนี้น้อยมากดร.โสมยาย้ำนะคะว่าขณะนี้เรายังไม่มีข้อมูลและหลักฐานใดๆที่จะมาสนับสนุนเรื่องของการจับคู่ผสมวัคซีน และอาจจะกลายเป็นสถานการณ์ปั่นป่วนในประเทศต่างๆ ถ้าเกิดประชาชนเริ่มตัดสินใจกันเอง ว่าจะฉีดวัคซีนเข็มที่สอง สาม และสี่กับใคร และฉีดเมื่อไหร่ เช่นเดียวกันกับการฉีดวัคซีนเข็มที่สาม ที่ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานทางการแพทย์บ่งชี้ว่าเป็นสิ่งจำเป็นโดยข้อมูลเรื่องวัคซีนนั้นจะต้องอยู่บนพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ และข้อมูลงานวิจัย
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ